สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่channel เทคนิคบอลสกอร์สูงนะครับ ก็มาพบกับป๋าเหมือนเดิมนะครับ กับเทคนิคบอลสกอร์สูงโดยตรงนะฮะ ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ไปดูกัน สำหรับเมื่อวานต้องบอกว่าโอ้โหบอลยูฟ่าเนี่ยนะครับ มีสูงแค่คู่เดียวเองนะฮะเหลือเกินเหลือการจริงๆนะฮะเอามาสรุปเมื่อวานนะครับ ก็ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ เอ เอฟ ซี United นะครับป๋าให้สูงไปที่ สาม ลูกนะครับ จบ สองสาม กินเต็มนะครับคู่นี้นะฮะ แล้วก็ ตัวที่สองนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับป๋าให้สูงไปที่ สอง ลูกครึ่งนะครับ จบ สองศูนย์ ตายนะฮะแหมขันเม็ดเดียวเองนะฮะ แล้วก็ตัวที่สามนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับป๋าให้สูงไปที่ สาม ลูกครึ่งนะครับ จบ สองศูนย์ ตายนะฮะ เลวานไม่ทำงานเลยนะ เลวานไม่ยิงทีมเก่าเลยนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ วี พี หน้าบอลนะครับป๋าให้ต่อไปที่เดอร์รี่ซิตี้นะครับให้ต่อไปที่เดอร์รี่ซิตี้ใน rate ราคาครึ่งควบลูกนะครับ ก็เดอร์รี่ซิตี้นะครับเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะก็กินครึ่งนะครับ สรุปนะครับทีเด็ดเมื่อวานนะครับ กินเต็มหนึ่งกินครึ่งหนึ่งตายสองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้แก้มือนะครับบอลยูฟ่าเนี่ยนะฮะมันจะมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ มันต้องสูงให้เราได้ลุ้นให้เราได้หวาดเสียวกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไปแก้ตัวกันนะฮะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูในกลุ่ม วี ไอ พี ป๋าเนี่ยบอลสกอร์สูงเนี่ยป๋าเจ็บปวดจริงๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะดูนี่ฮะ ดูนี่นะครับ อันนี้เป็นทีเด็ดในกลุ่ม วี ไอ พี ป๋านะครับ เมื่อคืนนะฮะวันที่ สิบสาม นะครับ เดือน เก้า สองห้าหกห้า นะครับ เดี๋ยวดูจอใหญ่เลยนะฮะดูนะครับ ดูบอลต่อนะฮะ เชฟฟิลด์เข้า อินเตอร์เข้า ขับบูธเข้า อันนี้ขับบูธรองนะ ขับบูธเข้า แฟรงก์เฟิร์ตเข้านะครับ แล้วดูบอลสกอร์สูงดิมาร์เซยแฟรงก์เฟิร์ตตายนะฮะ สูงตาย บาเยิร์นสูงตายนะครับ มีเข้าตัวเดียวก็คือสูงแรกลิเวอร์พูลนะฮะ แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนเจอสเปอร์เนี่ยก็ อีกเม็ดเดียวนะฮะ จบ สองศูนย์ นะครับตายนะฮะ ประมาณนี้นะฮะไอ้นะในกลุ่ม วี ไอ พี ป๋าใช้เล่นที่ไหนอะ ได้อยู่นะฮะ ได้อยู่นะฮะได้ไปเล่นไป อ่ะใครสนใจนะครับ อยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ป๋านะครับ มารับที่เด็ดแบบนี้นะฮะนะรับประกันว่าซิ่งแน่นอนอะทำกำไรได้เลยนะครับ ถ้าใครเล่นสเต็ปเนี่ยนะครับ สเต็ปสี่ สองชุดเนี่ยนะครับ ยังไงก็กำไรนะฮะ ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะฮะ แล้วก็เต็งเนี่ยก็กินเต็มนะเต็งนะ เต็งก็มีกำไรกันไปนะฮะ นี่ก็เป็นตัวอย่างในกลุ่ม วี ไอ พี ป๋านะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากเข้ามาร่วมทำกำไรเข้ามาร่วมสนุกกัน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เข้ามารับเทคนิคนะครับ บอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำนะครับ นะก็ add ไลน์ป๋ามาเลยนะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ อยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปดูทีเด็ดกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจฮะ ไปดูกันเลยครับ อ่ะมาดูกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างชัคตาโดเนตนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลติกนะครับคู่นี้เตะเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับเรทราคานะครับก็เปิดมาที่ราคาปปนะฮะยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยกราคาปปให้เป็นราคาหลักนะฮะ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสองลูกครึ่งควบสามนะครับยกราคาสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะฮะ โอเคราคาเริ่มแรกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเทคนิคกันฮะ คู่นี้นะครับราคาหลักอยู่ที่ราคาปปนะครับแฮนดิแคปนะฮะสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามอ่า ราคานี้นะต้องบอกว่าเป็นราคาที่เกินเกณฑ์นะเป็นราคาที่เกินเกณฑ์นะครับ ในเรทราคาปปเนี่ยของศึกยูฟ่าเนี่ยเต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าคู่เล็กๆนะอยู่ที่ประมาณสองลูกครึ่งสองลูกควบนะฮะแต่คู่นี้นะครับราคาปปเปิดมาถึงสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับราคาแบบนี้เนี่ยมีแนวโน้มนะฮะที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคแรกนะครับของคู่นี้ก็คือราคาเกินเกณฑ์นะครับสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงนะครับอย่างแรกนะครับ อย่างที่สองนะครับ ราคาหลักนะฮะสองลูกครึ่งควบสามนะครับ จ่ายน้ำดำคู่นะครับทั้งสูงทั้งต่ำนะฮะ จ่ายน้ำดำคู่นะครับทั้งสูงทั้งต่ำแล้วก็จ่ายให้สูงนะครับมากกว่าต่ำแล้วสูงนะครับจ่ายมาที่น้ำดำ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ สูงนะฮะจ่ายมาที่น้ำดำ ศูนย์จุดเก้าเก้า แบบนี้เนี่ยนะครับมีแนวโน้มนะฮะที่จะเป็นบอลทรงสกอร์สูงนะครับ นี่คือเทคนิคที่สองนะฮะ เทคนิคที่สามนะครับราคาหลักสองลูกครึ่งควบสามและราคารองสองลูกครึ่งนะครับ จ่ายสูงน้ำดำคู่นะฮะจ่ายสูงน้ำดำคู่เห็นไหม อ่าแบบนี้เลยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสนะครับที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับจัดไป ตัวแรกนะ มาดูกันที่คู่ที่สองตัวที่สองนะครับเป็นศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างกลาสโกเรนเจอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีนะครับคู่นี้เตะเวลาตีสองตรงนะครับเรทราคานะครับเปิดมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะฮะแล้วก็ไหลตกเหลือราคาครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ยกราคาครึ่งลูกเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะฮะ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสองลูกครึ่งควบสามนะครับยกราคาสองลูกครึ่งควบสามให้เป็นราคาหลักนะฮะราคาเริ่มแรกก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเอ่อเทคนิคคู่นี้กันเลยฮะ เราต้องมาดูที่สัดส่วนบอลนะครับเป็นอันดับแรกนะครับคือแฮนดิแคปนะครับหรือราคาต่อรองเนี่ยอยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับเป็นราคาหลักนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามเป็นราคาหลักนะฮะสัดส่วนบอลแบบนี้ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับเป็นสัดส่วนบอลที่พอดีนะครับไม่ว่าจะเป็น rate ราคาครึ่งควบลูกหรือว่า rate ราคาครึ่งลูกเองเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองลูกครึ่งถึงสองลูกครึ่งควบสามอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ มันยังดูอะไรไม่ได้นะครับตรงสัดส่วนบอลตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็น rate บอลที่ไม่มากไม่น้อยนะฮะแต่คู่นี้น่าสนใจอย่างแรกเลยนะครับที่น่าสนใจก็คือ ราคาแฮนดิแคปนะครับกับ สกอร์สูงต่ำเนี่ยนะครับมันไหลสวนทางกันนะฮะ คือแฮนดิแคปนะครับไหลลงนะฮะจาก ครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับไหลลงไปเหลือครึ่งลูกนะฮะแต่ว่าสกอร์สูงต่ำเนี่ยนะครับไหลขึ้นนะครับจากสองลูกครึ่งนะฮะไหลขึ้นไปเป็นสองลูกครึ่งควบสามนะครับนะ แบบนี้นะครับก็มี โอกาสนะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับเป็นเทคนิคราคาน้ำไหลสวนทางกันนะฮะ อย่างแรกนะครับอย่างที่สองนะครับ มาดูที่ราคาหลักครับราคาหลักสองลูกครึ่งควบสามนะครับจ่าย น้ำดำคู่นะครับทั้งสูงทั้งต่ำนะครับแล้วก็จ่ายสูงนะครับ น้ำดำมากกว่าต่ำนะฮะแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับระหว่างราคาหลักนะฮะสองลูกครึ่งควบสามและราคารองสองลูกครึ่งนะครับจ่ายสูงน้ำดำคู่นะครับเห็นไหมนะฮะ จ่ายสูงน้ำดำคู่นะครับแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยนะครับนะป๋ามองว่าทรงบอลคู่นี้เนี่ยนะครับมีสัดส่วนมีแนวโน้มนะครับเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับจัดไปตัวที่สองนะฮะ มาถึงตัวที่สามนะครับคู่ที่สามนะครับเป็นคู่สุดท้ายของบอลสกอร์สูงนะครับก็ยังอยู่ที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์บีไลป์ซิกนะครับคู่นี้นะครับเตะเวลาตีสองตรงนะฮะ rate ราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ไหลตกนะครับไปเหลือราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ยกราคาหนึ่งลูกเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สามลูกนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปนะครับเป็นสามลูกควบนะครับสามลูกครึ่งนะฮะ โอเคนะครับราคาเริ่มแรกก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันฮะ คู่นี้นะครับราคาหลักอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับสูงต่ำนะครับอยู่ที่ราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับเป็นราคาหลักนะฮะอย่างหนึ่งเลยที่น่าสนใจก็คือคู่นี้นะครับราคาน้ำเนี่ยนะครับมันไหลสวนทางกันนะฮะเข้าข่ายเทคนิคราคาน้ำไหลสวนทางกันนะครับก็คือแฮนดิแคปนะครับจากลูกควบลูกครึ่งเนี่ยนะฮะไหลตกไปเหลือหนึ่งลูกนะครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำนะครับจากสามลูกเนี่ยนะครับไหลขึ้นไปเป็นสามลูกควบสามลูกครึ่งนะฮะเห็นไหมว่า ระหว่าง แฮนดิแคปเนี่ยกับสกอร์สูงต่ำเนี่ยนะครับมันไหลสวนทางกันแบบนี้นะครับมีแนวโน้มเป็นเอ่อ มีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงนะเพราะว่ามันไหลไปเนี่ยไม่ใช่ไหลไปน่าเกลียดนะครับไหลไปเป็นสัดส่วนบอลที่สวยมากเลยนะ แบบนี้เนี่ยนะฮะเรทราคาหนึ่งลูกแล้วสูงต่ำอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งแบบนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลต่อกินเดิมพันด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยราคามันไหลแบบนี้คือไหลสวยมากนะนะฮะคู่นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเป็นเทคนิคราคาน้ำไหลสวนทางกันธรรมดาแล้วก็เป็นเทคนิคสัดส่วนบอลที่มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับคือต่อหนึ่งลูกนะครับแฮนดิแคปหนึ่งลูกเนี่ยแล้วเปิดมาตั้งแต่สามลูกควบสามลูกครึ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะดังนั้นคู่นี้นะครับป๋ามองว่าไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับมีแต่มีแนวโน้มนะครับที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับ จัดไปเลยตัวที่สามนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีเด็ด วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปกันครับเป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองครับไปดูกันเลยฮะ อ่ะก่อนที่จะไปดูทีเด็ด วี ไอ พี ท้ายคลิปนะครับทีเด็ดหน้าบอลนะครับเอาฝากนิดนึงนะฮะก็ใครสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะฮะก็แอดมาที่ แอท สี่หกห้า เอ็ม คิว ดับเบิลยู วาย ดี นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือว่าใครไม่ถนัดพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับสามารถดูใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับจะมีลิงก์ ไอ ดี ไลน์ป๋าอยู่นะครับเป็นลิงก์ คิว อาร์ Code นะครับก็กดที่ลิงก์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับเป็นเพื่อนกับป๋าได้เลยนะครับเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ป๋านะครับเข้าฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่มีกติกาเข้าเล็กน้อยนะฮะก็สโลแกนในกลุ่มนะครับอยู่กับป๋าแล้วนะครับต้องเอ่อเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียนะครับเพราะว่าบอลมันมีเข้ามีตายปกติอยู่แล้วนะฮะใครสนใจก็แอดไลน์มาแล้วกันนะครับมาร่วมสนุกร่วมทำกำไรแล้วก็ร่วมมาเป็น สมาชิกครอบครัวเดียวกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ อ่ะมาดูตัว วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปนะครับ ก็เป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่ศึก แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างนอริชซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบริสตอลซิตี้นะฮะคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะยกราคาครึ่งควบลูกเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับเหมือนกันเลยนะครับก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะแล้วก็ยกราคาสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับอ่ะราคาเริ่มแรกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเทคนิคคู่นี้กันเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องอย่างแรกนะครับเราต้องมาดูเรื่องอ่าสัดส่วนบอลนะครับคู่นี้นะครับราคาหลักแฮนดิแคปนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะฮะสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับต้องบอกว่าเป็นสัดส่วนที่แพงเหมือนกันนะนะฮะอย่าคิดว่า เรทราคาครึ่งควบลูกแล้วสูงต่ำสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะเพราะว่า ในเรทราคาครึ่งลูกเนี่ยนะครับ สูงต่ำของอังกฤษแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองลูกควบสองลูกครึ่งถึงสองลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ ในเรท ครึ่งควบลูกเหมือนกันนะครับ บางคู่เนี่ยก็อยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งมากสุดนะ สองลูกครึ่งนะครับแต่ถ้าต่อครึ่งควบลูกแล้วสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามเนี่ยเป็นสัดส่วนบอลที่สวยมากเลยนะครับแนวโน้มที่บอลต่อจะกินเดิมพันในลีกอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะเฉพาะลีกอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะฮะ แนวแนวโน้มที่บอลต่อจะกินเดิมพันนะค่อนข้างมีค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับสัดส่วนบอลนะครับสัดส่วนบอลแบบนี้เนี่ยสามารถเล่นบอลต่อได้นะฮะแต่อย่าเพิ่งตายใจนะครับเราต้องไปดูองค์ประกอบโดยรวมก่อนนะฮะเช่นราคาพูหรือราคาหนึ่งคูณสองออสนะครับราคา ราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลนะครับไปดูกันนะฮะ อ่ะหนึ่งนะครับตรงนี้นะฮะก็คือราคาจ่ายของบอลต่อเจ้าบ้านนะครับสองก็คือราคาจ่ายของบอลรองทีมเยือนนะฮะสามก็คือตัวคูณคือราคาเสมอนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกนะครับถ้าใครจำได้นะครับ ราคาบอลต่อเนี่ยนะฮะต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดหกห้า นะครับถ้าจ่ายน้อยกว่า หนึ่งจุดหกห้า เนี่ยนะครับมีโอกาสที่บอลต่อนะฮะจะกินเดิมพันแต่ถ้าจ่ายมากกว่า หนึ่งจุดหกห้า นะครับมีแนวโน้มที่บอลรองจะกินเดิมพันนะครับคู่นี้นะฮะจ่ายมาที่ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับก็ยังไม่เกิน หนึ่งจุดหกห้า นะครับก็โอเคนะครับมีแนวโน้มที่บอลต่อเนี่ยจะกินเดิมพันและหนึ่งอย่างนะครับ สองนะฮะ ราคาบอลรองนะครับราคาบอลรองในเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับต้องจ่ายมากกว่า สามจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปนะครับถ้าราคาบอลรองในเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยจ่ายน้อยกว่า สามจุดเก้าศูนย์ นะครับมีแนวโน้มที่บอลรองนะครับอาจจะพลิกชนะบอลต่อในเรทราคาครึ่งควบลูกนะฮะ นะแต่ถ้าราคาบอลรองเนี่ยนะครับจ่ายมากกว่า สามจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยมีแนวโน้มที่บอลต่อนะฮะจะชนะใสๆเลยนะฮะคู่นี้นะครับราคาบอลรองนะฮะจ่ายมาที่ สี่จุดหกแปด นะครับก็ เกินนะครับเกินนะก็มีแนวโน้มที่บอลต่อจะกินเดิมพันและสองนะครับ อย่างสุดท้ายคือราคาเสมอครับราคาเสมอในเรทครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับต้องจ่ายมากกว่า สามจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปนะครับถ้าจ่ายน้อยกว่า สามจุดเก้าศูนย์ นะครับมีแนวโน้มนะครับที่ คู่เนี้ยนะครับอาจจะจบเสมอในเรทราคาครึ่งควบลูกแล้วก็เป็นบอลรองที่กินเดิมพันไปนะครับ แต่คู่นี้นะครับเปิดราคามาที่ สี่จุดหนึ่งเก้า นะครับก็เกินอีกนะฮะมีแนวโน้มที่บอลต่อนะฮะจะกินเดิมพันในคู่นี้นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ แนวโน้มนะครับค่อนข้างเอียงไปทางบอลต่อเลยนะฮะแล้วต้องบอกอีกอีกอย่างหนึ่งต้องพูดอย่างนี้เลยว่าหลายท่านนะครับสงสัยว่าเอ้ย ถ้า ราคาน้ำมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นนะครับคือต้องบอกว่า ป๋าใช้เทคนิคนะครับวิเคราะห์ในส่วนของป๋านะครับนะ บางที่บางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าพูดบางเว็บเนี่ยก็กลัวจะติดเหลืองนะฮะ อ่าใช้คำว่าเว็บแทนที่แล้วกันนะฮะบางที่เนี่ยนะครับราคาน้ำสัดส่วนบอลไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมอย่าคิดว่า เออราคาราคาเหมือนกันอย่าคิดว่าราคาน้ำเนี่ยจะเหมือนกันทุกที่นะครับ ราคาน้ำไม่เหมือนกันสักที่เดียวนะท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะฮะราคาน้ำไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยอยากได้ราคาน้ำชัวร์หรือว่าอยากจะร่วมวิเคราะห์ไปกับป๋าเนี่ยก็ รบกวนหน่อยนะฮะต้องมาที่เดียวกับป๋านะครับนะต้องมาเล่นที่เดียวกับป๋าหรืออาจจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากที่เดียวกับป๋าไปเพื่อไปใช้ในที่ของท่านก็ได้นะครับก็ได้นะ นะฮะ เออต้องบอกอย่างนี้นะครับอ่าประมาณนั้นนะฮะอ่าคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อไปที่นอริชซิตี้นะฮะในเรทราคาครึ่งควบลูกครับ จัดไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะใครอยากได้เทคนิคนะฮะบอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำนะครับทักไลน์มานะฮะพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับนะเด็ดนะฮะเด็ดเลยนะฮะรับรองว่าซิ่งแน่นอนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปกันครับไปดูกันเลยฮะ มาสรุปทีเด็ดท้ายคลิปกันวันนี้นะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับแบ่งเป็นบอลสกอร์สูงทีเด็ดบอลสกอร์สูงสามตัวนะครับแล้วก็ วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปหนึ่งตัวนะครับ อ่ะตัวแรกนะครับชัคตาร์โดเนตนะครับเจอกับเชลติกนะฮะคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับ ตัวที่สองนะครับระหว่างกลาสโกเรนเจอร์นะครับเจอกับนาโปลีนะฮะคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายของบอลสกอร์สูงนะครับตัวที่สามนะครับระหว่างเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์บีไลป์ซิกนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับแล้วก็มาถึงตัว วี ไอ พี หน้าบอลตัวสุดท้ายนะครับตัวที่สี่นะฮะระหว่างนอริชซิตี้นะครับเจอกับบริสตอลซิตี้เนี่ยคู่นี้นะครับจากที่ป๋าวิเคราะห์ข้างต้นนะครับทั้งเรื่องสัดส่วนบอลนะครับแล้วก็เรื่องราคาพูนะครับราคาหนึ่งคูณสองออสราคาแพ้ชนะจ่ายหน้าบอลเนี่ยนะครับค่อนข้างเอ็นเอียงอย่างชัดเจนเลยนะครับไปทางบอลต่อนะฮะที่จะมีโอกาสกินเดิมพันมากกว่านะครับดังนั้นคู่นี้นะฮะป๋าให้ต่อนอริชซิตี้นะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกครับจัดไปเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ดูจนถึงเอ่อตอนนี้นะครับหรือว่า บางท่านเนี่ยอาจจะดูจบคลิปหรืออาจจะดูไม่จบคลิปก็ตามนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามา รับชมนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป๋าด้วยนะครับ เอ่อกำลังใจสำคัญนะครับก็คือการกดไลค์นะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่กด subscribe ให้ป๋านะครับกด subscribe ให้ป๋าด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดนะครับที่ป๋าลงคลิปทุกวันนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับมีคอมเมนต์ทุกวันเลย เอฟ ซี ป๋าน่ารักมากเลยนะครับที่ตามคอมเมนต์นะขอบคุณมากๆเลยนะฮะแหมเออไม่ไม่ไม่ต้องอวยก็ได้นะครับไม่ต้องคอมเมนต์อวยป๋าก็ได้ขอแค่คอมเมนต์พูดคุยกันก็ เอ่อมีความคิดเห็นอะไรแตกต่างหรือว่าอยากพูดอยากคุยอะไรอยากถามอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยแค่นั้นป๋าก็ชื่นใจแล้วนะครับเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เอ่อคนรู้จักช่องป๋ามากขึ้นนะนะก็ฝากคอมเมนต์ให้ป๋าด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ